ที่ที่ที่ว่ามันดุมันกัดเนี่ยนะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าตัวเมียเนี่ยมันช่วงผสมพันธุ์ตัวเมียมันจะดุ
Tiger
มันดุมาก ตัวเมียแบบนี้ถ้าเกิดว่าผสมพันธุ์แล้วอย่างเงี้ยเป็นแบบเนี้ย
Tiger
ผสมพันธุ์ข้างหน้าอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปกลัวเพราะว่าตัวเนี้ย
Tiger
เราเนี่ยผสมพันธุ์แล้วมันก็ไม่ดุไม่กัดเรานะ
ต้อง
แต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ยังไม่ได้ผสมพันธุ์แล้วก็
Tiger Tiger
มันจะนอนตัวเดียวเดียว เวลาลูกค้ารถตัวเข้ามาเองก็ไม่ต้องไปจอดใกล้ไม่ต้องพยายามดูมันมันดูไกลๆก็ดูไกลๆเอาแต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยไม่ต้องไปกลัวดูใกล้ได้ เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาไม่รู้ว่าว่าตัวไหนดุไม่ดุไหนกัดไม่กัดผมก็อธิบายให้ฟังไว้ว่า
ถ้าอยู่เป็นกลุ่มไม่ไม่ไม่ดุถ้าอยู่คนเดียวคือดุอ่า
เอ อแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะ แต่ลูกค้าบางคนเขาก็บอกฉันก็ไม่อยากฟังหรอก
เดี๋ยวตัวไหน
ฮะ
ฉันฉันมาเที่ยวรอบเดียวฉันไม่มาหรอกเนี่ยครับก็เป็นแบบนี้ไล่คนครับ
Tiger
ใช่จริง
นี่ดูเสือเสือ Tiger Tiger
ส่วนทำไมมันเราปล่อยแค่แปดตัวเพราะว่าข้างในนั้นมันท้องแก่ก็มี บางตัวไม่สบายหรือว่าบางตัวมันเครียดแต่ว่าไม่ปล่อยนะเพราะว่าพวกนี้เราต้องเช็คก่อนปล่อยเราก็จะไม่ปล่อยมั่วๆถ้าเราปล่อยมั่วๆออกมาเวลาโดนมาทำร้ายลูกค้าอะไรเนี่ยสวย
ต้อง
เราอะสวยผมว่าสวย เราเลยคันนี้ออกมาวิ่งมันมีแอร์แค่คันเดียวเป็นบ้านั่นนะ คันอื่นไม่มีมีพัดลมของผมมีแอร์คนเดียว อ่ะเราก็จะจอดนะครับลูกค้าท่านใดที่จะให้อาหารหรือว่า จะถ่ายรูปนะครับนะทำได้เลยครับ อ่านะเมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่าลูกค้านะนะท่านใด นะครับนะการเปิดกระจกเวลาเข้าเสือเนี่ยนะครับนะ ผมบอกว่าเปิดได้นะเปิดได้ครับแต่ว่า เวลาเข้าเสือเนี่ยนะครับ เรา ถ่ายรูปเสือไม่ต้องยื่นตัวมาข้างนอกนะ ได้ยินทุกคนนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าใครกลัวปิด แต่ถ้าใครไม่กลัวเปิด แต่เวลาเปิดเข้าไปเนี่ยไม่ต้องยื่นตัวไปข้างนอกนะครับนะ เพราะว่าเสือมันจะกัดตายขึ้นมาแล้วก็เวรกรรมคนขับอีกนะครับ ไม่ต้องยื่นออกไปนะครับแต่ทำตามที่ผมบอกเนี่ยผมรับผิดชอบนะถ้าเกิดว่าใครโดนมันกลัวโดนมันกัดเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ทำตามที่ผมบอกแล้วยื่นออกไปข้างนอกแล้วก็ นะผมให้ครึ่งเดียวนะหมื่นห้าปกติเดียวสามหมื่นให้หมื่นห้าพอมันประยุทธ์เลย ครึ่งราคา นะโอเคตามนั้นกันนะลูกค้านะทุกคนได้ยินนะพร้อมกันนะครับนะ อ่าเราก็ทำการบันทึกเมื่อกี้ที่ผมพูดกันไว้อ่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมวัยรุ่นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีครอบครัวมาเนี่ยผมไม่กลัว แต่ไอ้วัยรุ่นนะที่มาเที่ยวเนี่ยสิบห้าสิบหกเนี่ยเขาเรียกว่ากำลังห้าวนะ มากับแฟนนะกำลังโผล่นะนะมับเลยโดนกัดที่ใดแล้วหน้าเลื้องก็เป็นลมเลย แล้วพาไปเย็บถึงห้าหกสิบเข็มนะนะ
มีด้วยเหรอ
มือแค่ปลายของเขานะ โดนกัดนะ
โอ้เดีย
เวลาเรามาเที่ยวเนี่ยนะเราอะเราตั้งใจมา